ดูจากรูปอย่างนี้ดี ยกนิ้วโป้งให้เลย สินค้าดีๆจาก Facebook Marketplace มีมาให้ท่านเลือกชมได้ทุกๆเวลาที่ท่านต้องการนะครับ กดซับ กดไลค์และกดแชร์ไว้เลยครับ มาทรงนี้นี่สงสัยต้องเช็คเงินในบัญชีซะหน่อยแล้วนะเนี่ย เรารวบรวมรถมือสองคุณภาพดีมาแนะนำให้กับผู้ชมทุกท่านนะครับ สภาพดีมากนะครับ เครื่องแน่นขับนิ่งนะครับแหมสะอาดดูดีมากๆเลย
Wow.
ไม่ว่าท่านจะขับรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดท่านต้องมีพรบนะครับ พรบในข้อดีของมันคือช่วยในเรื่องเวลาที่เกิดอุบัติเหตุต่อบุคคลนะครับ เกิดท่านจะไปชนคนหรือเกิดอุบัติเหตุที่มีการบาดเจ็บคู่กรณีบาดเจ็บแล้วท่านเป็นฝ่ายผิดเนี่ยพรบจะช่วยท่านได้นะ ถ้าท่านไม่มีประกันรถยนต์แล้วเขาถูกภาคบังคับอยู่แล้วครับ ท่านต่อภาษีรถยนต์ท่านถึงจะได้พรบถ้ารถท่านไม่ต่อภาษีรถยนต์ท่านไม่มีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยพอเกิดอุบัติเหตุเรื่องราวใหญ่โตนะครับ เป็นคดีหลายอย่างทั้งคดีจราจรคดีอุบัติเหตุประมาทเลินเล่อนะครับ ก็ระวังไว้นิดนึงพรบปีหนึ่ง800ถึง1,000ต้นๆก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงสำหรับท่านที่บางคนก็อาจจะไม่ได้พร้อมจะซื้อประกันรถยนต์นะก็ต้องมีพรบนะ เจ้ารถคันนี้นี่ถือได้ว่าเป็นรถที่สภาพงามน่าสนใจมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะภายนอกภายในมันดูเรียบร้อยอ่ะมันดูน่าไว้ใจได้นะฮะ สภาพดีทั้งภายนอกภายในเลยนะครับ ภายนอกนี่เท่าที่เห็นนี่ก็เรียกว่าไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเลยนะ ส่วนภายในก็สะอาดเรียบร้อยดีมากๆนะครับ ริ้วรอยความเสื่อมโทรมของอายุการใช้งานรถก็ถือว่าน้อยมากๆ